เราจะมาพาดูที่ที่ซื้อพัฟนะคะ ตอนนี้อยู่โลตัสเทสโก้โลตัสบางกะปินะ โซนเครื่องสำอางที่เป็นโซนนี้นะ ถ้าเดินขึ้นมาชั้นสองก็เดินมาตรงนี้เลยนะ ข้างนอกก็มีพวกกระดาษเช็ดหน้า อืม อืมอืม นี่นะ ตรง ตรงนี้ เจอละ อือฮึ มันก็ อืมอืม พวกนี้นะคะ นี่พวกฟองน้ำนะ อืม พับฟองน้ำเต็มไปหมดเลยนะ เก็บบ้านสิ ก็โลตัสสาขาอื่นอาจจะมีนะ เพราะเรามาซื้อ เอ่อ เนี่ยซื้ออะไรด้วย อืม อือฮึ อืม เนี่ยเจอคอฟฟี่เค้กสโลนี้ พับแพงมากอะ ฟองน้ำตรงนี้พับแบบ ร้อยห้าสิบ เยอะมากนะคะ โอเคบ๊ายบาย